สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักของคุณครู วันนี้เราจะมาเรียนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เรื่องหยาดน้ำฟ้ากันนะคะ ใครรู้จักหยาดน้ำฟ้าบ้างว่าเป็นอย่างไร เป็นอย่างไงเอ่ยหยาดน้ำฟ้า เรามาดูพร้อมกันซิว่าหยาดน้ำฟ้าเนี่ยเป็นยังไง หยาดน้ำฟ้าก็คือน้ำในสถานะต่างๆที่ตกจากฟ้าลงมาสู่โลก น้ำที่อยู่ในสถานะต่างๆ เช่น ของเหลว ของแข็ง ตกจากฟ้ามาสู่โลก เรามาทำกิจกรรมซิทดสอบเด็กๆว่ามีความเข้าใจมากขึ้นไหม ให้นักเรียนช่วยกันตอบสิคะว่าจากภาพดังต่อไปนี้ มีภาพใดบ้างที่เป็นหยาดน้ำฟ้า มีเมฆ หมอก ฝน น้ำค้าง น้ำค้างแข็ง หิมะ แล้วก็ลูกเห็บ เด็กๆว่าอันไหนเป็นหยาดน้ำฟ้าบ้างเอ่ย อย่าลืมนะว่าหยาดน้ำฟ้าก็คือน้ำในสถานะต่างๆ ที่ตกมาจากฟ้าลงมาสู่โลก ตอบได้ไหมเอ่ย ไปเฉลยพร้อมกัน หยาดน้ำฟ้าก็จะมีฝนหิมะแล้วก็ลูกเห็บนั่นเอง ทำไมเมฆหมอกน้ำค้างและน้ำค้างแข็งไม่ได้เป็นหยาดน้ำฟ้า เพราะว่าเมฆไม่ได้ตกลงมาถึงผืนดิน ส่วนหมอกน้ำค้างและน้ำค้างแข็งไม่ได้เกิดจากการตกลงมาจากฟ้า ต่อไป ตัวอย่างเช่นเมื่อกี้หยาดน้ำฟ้าก็คือฝนหิมะแล้วก็ลูกเห็บนะคะ เรามาดูฝนกันก่อน ฝนเกิดขึ้นได้อย่างไร ฝนก็คือไอน้ำในอากาศควบแน่นเป็นละอองน้ำขนาดเล็กจำนวนมาก ซึ่งมีละอองลอยเป็นแกนกลาง เมื่อมันเกาะกลุ่มรวมกันจนอากาศไม่สามารถพยุงมันได้ จึงตกลงสู่พื้นโลกในลักษณะของเหลว ฝนก็คือไอน้ำควบแน่นเป็นละอองน้ำ รวมตัวกันในอากาศจนมันมีขนาดใหญ่มาก จนไม่สามารถพยุงไว้ได้ จนตกลงมาสู่ผิวโลกในลักษณะของเหลว ต่อไป เราจะมาดูกระบวนการเกิดฝนกันนะคะ 1. น้ำในแหล่งน้ำต่างๆ ได้รับความร้อนจากดวงอาทิตย์ จากนั้นระเหยกลายเป็นไอน้ำลอยขึ้นไปในอากาศ 2. เมื่อไอน้ำในอากาศปะทะอากาศเย็นจะควบแน่นเป็นละอองน้ำเล็กๆ จากนั้นรวมกลุ่มกันเป็นก้อนเมฆ 3. เมื่อเมฆรวมตัวกันจำนวนมากจนอากาศไม่สามารถพยุงน้ำหนักของละอองน้ำได้จึงตกลงมาเป็นฝน ต่อไปเรามาดูหิมะกันนะคะ ว่าหิมะเกิดขึ้นได้อย่างไร เด็กๆเคยเห็นหิมะไหมคะ ไม่เคยใช่ไหมเรามาดูสิ หิมะเกิดจากไอน้ำในอากาศระเหิดกลับเป็นผลึกน้ำแข็ง จากนั้นรวมตัวกันจนหนักมาก และเมื่อตกมาในเขตที่มีอากาศเย็น ก็ จะตกลงมาถึงผืนโลกเป็นหิมะ หิมะนะคะจะมีลักษณะเป็นผลึกสวยงาม จะพบในประเทศที่มีอุณหภูมิต่ำกว่า 0 องศาเซลเซียสนะคะ และเมื่อหิมะตกลงบนผืนโลกที่มีความเย็น จึงยังแข็งตัวอยู่และทำให้สามารถนำมาปั้นเป็นตุ๊กตา เล่นได้นะคะ แบบนี้เลย ต่อไปเรามาดูลูกเห็บกัน เด็กๆเคยเห็นลูกเห็บไหมคะ ประเทศไทยก็มีลูกเห็บตกนะคะ ในช่วงฤดูร้อนนะคะ เด็กๆมาดูซิว่าลูกเห็บคืออะไร ลูกเห็บก็เกิดจากหยดน้ำเปลี่ยนเป็นน้ำแข็ง แล้วถูกพายุพัดวนในเมฆฝนฟ้าคะนอง หรือว่าเมฆคิวมูโลนิมบัสนั่นเอง จนหยดน้ำเป็นก้อนน้ำแข็งแล้วตกลงสู่ผืนโลก ลูกเห็บนะคะก็จะมีลักษณะคล้ายก้อนน้ำแข็ง บางก้อนนะคะมีน้ำหนักเกือบ 2 กิโลแน่ จนอาจก่อให้เกิดอันตรายต่อมนุษย์และสัตว์ได้นะคะ สำหรับภาระงานของวันนี้ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า 52 ถึงหน้า 53 แล้วก็ถ่ายรูปส่งในไลน์ครูเหมือนเดิม ภายในวันนี้เวลาบ่ายโมงนะคะ เวลาบ่ายโมงนะ ห้ามลืมนะ ครูรอเหมือนเดิมนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย